สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาพ้อกับ LOTUS ไลฟ์สไตล์อีกแล้วจ้ามาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว มื้อนี้ก็เลาะสวนคือเก่าจ้าถ้าบ่ได้ไปไสก็คือเลาะสวน อ่าแม่ทิพย์สิออกมาหาเก็บผัก เก็บผักเก็บหยังจ้าเพื่อนๆเพราะว่าไอ้ลาแม่ทิพย์ก็สิให้มึงไอ้ อัปเดตมะเขือเทศในจักหน่อยจ้ะเพราะว่าไอ้เม็ดต้นมันยาวมันสูงแฮงอีหลีจ้ะเพื่อนๆมันเป็นแบบว่า มันเป็นไม้เลื้อยไปเลยเด้อจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่ทิพย์ให้มึงจ้ะแม่ทิพย์สิมาเก็บพร้อมจ้ะมื้อนี้ เดี๋ยวแม่ทิพย์ให้มึงจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆเขาเลื่อยไปจนสุดหลังคาเนาะจ้ะเนาะแม่ทิพย์ก็เอาไม้มากาด เฮ็ดเป็นแบบว่า เป็นข้างให้เขาแม่จ้ะเพื่อนๆ ปานเป็นข้างแบบว่าข้างไอ้พวกบักฟักบักหยังเด้อจ้ะเพื่อนๆพวกบักฟักบักแตงจังซี่แม่จ้ะ แต่ว่ามันแต่ว่าตัวนี้มันเป็นข้างบักทุโอ้ยเป็นข้างไอ้ มะเขือเทศจ้ะต้นมะเขือเทศแม่ทิพย์มึงเนี่ยเพราะว่ามันสูงแฮงแล้วมันขึ้นไปบ่ได้แม่จ้ะเพื่อนๆมันขึ้น มันเป็นมันติดหลังคาแล้วนะก็แม่ทิพย์ก็เลยเฮ็ดให้เขาตากออกแม่จ้ะเฮ็ดให้เขาตากออก อ่า แต่ปานนั้นตากออกเขาก็ยังขึ้นต่ออยู่เด้อจ้ะเพื่อนๆเขาขึ้นต่ออยู่ เห็นบ่แม่ทิพย์เอาไม้มากาด เฮ็ดเป็นข้างให้เขาแม่จ้ะเพื่อนๆเนี่ยออกดอกเต็มจ้ะออกดอกเต็มเลย ต้นก็กำลัง จังซี่จ้ะเพื่อนๆ ต้นกำลังสุกแม่จ้ะเพื่อนๆบัดนี้แม่ทิพย์ก็สิมาเก็บนำ เอ่อที่จริงอ่ะมันสุกไปแน่เลยจ้ะแต่ว่ามันก็มีแนวมา มีสัตว์แม่จ้ะ พวกหนูจ้ะเพื่อนๆพวกหนูมากิน พวกหนูมากัดกิน จังว่านี่เห็นบ่จ้ะ ฮอยเขากัดจ้ะเพื่อนๆมันตูด เมื่อวานแม่ทิพย์ก็มาเคี่ยวออกเนาะจ้ะเนาะมาเคี่ยวออก ก็ จังซี่ เป็นดอกเต็ม มันแบบว่ามันอันนี้โพดไหมจ้ะเพื่อนๆ พูนน่ะ กำลังสุกจ้ะ กำลังสุก ปีนี้บ่ค่อยงามคือปีที่แล้วเด้อจ้ะเพื่อนๆปีที่แล้วงามกว่าจ้ะ นี่จ้ะ ตัวนี้เป็นเชอรี่จ้ะ cherry tomato ปีกายนี่เป็นเส้นเป็นสายเลยจ้ะเพื่อนๆเป็นเส้นเป็นสายเลย ปีกายปีนี้ยังบ่ปานใดจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าปีนี้น่ะแบบเขายืดตามแสงไหมจ้ะเขาขึ้นเร็วเกินไหมจ้ะเพื่อนๆ ที่จริงอ่ะปีกายเขาจะ ตามต้นเลยเด้อจ้ะ ก็จะขึ้นไปแบบว่า ออกลูกไหมจ้ะ ดก เป็นอันนี้เลยจ้ะแต่ปีนี้ก็มีอยู่จ้ะแต่ว่าหังบ่ดกคือปีกายไหมจ้ะเพื่อนๆปีนี้ก็ จังซี่จ้ะ เขาจะอยู่สูง ปีนี้ อยู่สูง ปีกายเขาจะอยู่ต่ำๆอยู่ติดดิน อีกอย่างหนึ่งติดดินบ่ได้จ้ะปีนี้ มันมีสัตว์ มันมีพวก หนูแม่จ้ะเขามากิน เสีย อัปเดตมะเขือเทศจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้ อัปเดตมะเขือเทศกำลังสุกจ้ะแม่ทิพย์ก็สิเข้ามาเก็บพร้อมนะจ้ะเพื่อนๆ แม่ทิแม่ทิพย์ถึงได้ว่าแบบว่าตำส้มตำช่วงนี้น่ะ ใส่แบบว่าเต็มที่เลยจ้ะมะเขือเทศ เพราะว่ามะเขือเทศในสวนนี่กำลังกำลังหลายกำลังดกแม่จ้ะ เพิ่งเริ่มจะสุกแม่จ้ะเพื่อนๆ เพิ่งเริ่มจะสุก เมื่อวานแม่ทิพย์กา มาตัดใบเขาออกแม่จ้ะให้ใบแบบว่าให้เขา มีอากาศถ่ายเทอากาศหายใจ เพราะว่าใบเขามันแน่นแล้วมัน มีแห้งจ้ะ ว่าได้ตัด ใบเขาจะเป็นเพื่อนเห็นบ่ ใบเขาก็ยังแน่นอยู่เห็นบ่จ้ะ ใบแน่นแล้วก็ ลูกติดลูกก็บ่ดีเด้อจ้ะลูกแบบว่า เป็นดอกมากก็ร่วงสิแม่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย สิเลยจ้ะ มาอัปเดตมะเขือเทศมานี่ บ่ดกคือปีกายจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าก็ โอเคจ้ะ ปีกายจะงามกว่านี้อีกจ้ะเพื่อนๆมะเขือเทศแม่ทิพย์นี่ ดกปีกายดก ปีนี้ก็ ใส่ได้ซื่อๆจ้ะ ให้ดกว่าดกบ่ บ่ดกปานใดเด้อจ้ะ ม้วนมะเขือเทศแม่ทิพย์เฮ็ดซอสนั่น ก็บ่ค่อยงามคือเก่าเด้อจ้ะเพื่อนๆบ่บ่ค่อยดกบ่ค่อยมีอันนี้ ให้กินแม่จ้ะตัวนี้เป็นเชอรี่ โกทเมโทปีกายนี่ก็งามเด้อจ้ะเพื่อนๆปีนี้ก็ยังบ่มีจ้ะ มีอยู่หั้งบ่หลายแม่จ้ะ พักได้หันมันมีแบบว่ามีพวกหนูเขามากิน แม่ทิพย์ก็เลยได้ปิดประตูแม่จ้ะเพื่อนๆปิดประตูเขาก็อยู่ข้างในนี่แหละ จังว่าได้หาแนวเฮ็ดหาแนวไล่เขา กับดักเขาก็บ่เข้าง่ายๆเด้อจ้ะถ้าบ่อันนี้อีหลีเขาบ่เขาบ่เข้าแม่จ้ะกับดักก็เลย เดี๋ยวแม่ทิพย์สิเก็บก่อนจ้ะเพื่อนๆมะเขือเทศ ก็ สิเอาอีหยังวางใส่ตะกร้าเอาตะกร้ามาใส่อยู่เด้อจ้ะเพื่อนๆก็สิเก็บก่อนจ้ะเก็บมะเขือเทศ สิเก็บออกเนาะจ้ะเนาะ เก็บออกถ้าสุกนี่สุกพร้อมกันนี่สุกแบบกินนำบ่ทันเลยเด้อจ้ะถ้าเขาได้สุกพร้อมกันนะจ้ะ เนี่ยก็สิเก็บออก นี่ก็ยังแดงบ่ทันแห้งปานใดเด้อจ้ะ สุกออกเก็บออก เก็บมะเขือเทศจ้ะมื้อนี้ ฝั่งทางนี้ก็อยู่สูงจ้ะอยู่สูง สงสัยนี่จักหน่อยนี่แม่ทิพย์สิได้ เก็บนี่ต้องใส่เก้าอี้เด้อจะยืน เพราะว่าเขาอยู่สูงไหมจ้ะ นี่มะเขือเทศ นี่เขายังพันอันนี้ปานใดพุ่นตัวพุ่นนี่คือสิบ่ถึงเลยจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้ละจ้ะ อยู่สูงแฮงหลาย โอ้ยได้ยื้อเอาจ้ะเพื่อนๆเอ้ย ลูกสวยนะจ๊ะเพื่อนๆลูกสวย ลูกมะเขือเทศ เขาเป็นดอกนี่เขาแบบว่า บ่บ่จับเต็มที่นะจ๊ะเพื่อนๆนี่เขาเป็นเหี่ยวๆแห้งๆลงเขาก็ตายเป็นแบบว่า บ่สมบูรณ์แม่จ้ะ ที่จริงนะถ้าเป็นสมบูรณ์นะจ๊ะอุ้ยสิแม่นงามสิแม่นอันนี้แม่จ้ะเพื่อนๆแต่นี่บ่สมบูรณ์ปานใดจ้ะ เพราะว่าดอกเขาเป็นขึ้นมาเขาก็ตายเขาบ่จับ จังสิจะเห็นบ่ข้างบนนี่แม่นหมดเลยเด้อจ้ะเขาบ่จับเนี่ยเขามาจับแค่ช่วงปลายหน่อยๆนี่จ้ะ มื้อก็สิได้เก็บอีกนะจ๊ะนี่เห็นบ่นี่กำลังเหลืองๆนี่ มื้อสิได้เก็บอีกที่จริงเขาเก็บไปเลยก็ได้จ้ะแต่ว่าหั่ง บ่อยากเก็บเขาไปหลายแม่จ้ะเพื่อนบ่อยากเก็บไปไว้หลาย ไอ้ม้วนนี่เป็นเป็นแบบว่าพวกเห็ดซอสแม่จ้ะ นั่นคือกันจ้ะเพื่อนๆเห็นบ่ บ่บ่บ่ใครงามบ่ใครอันนี้เด้อจ้ะเพื่อนๆบ่คือ สิสิมีงามแน่อยู่คือไอ้ cherry tomato จ้ะอยู่ฝั่งน้ำผุ่นที่ยาวๆอะจ้ะ นี่พวกเห็ดซอส เสีย นี่จ้ะ พวกเห็ดซอสเขา เสีย เป็นหยังคือเป็นหน่วยๆแถวบุนี้จ้ะพวกนี้ เสีย จังสิจ้ะเพื่อนๆ พวกนี้แม่ทิพย์เก็บในเอ่อเอาแบบซื้อมากินแล้วก็เอาในเข้ากาแม่จ้ะ เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ บัดนี้ก็เนี่ยจ้ะที่แม่ทิพย์ว่ามีแนวมากินเห็นบ่จ้ะ ถ้า นี่เขาเหลืองแล้วเด้จ้ะแต่ว่าบางบางอันก็บ่ทันได้เหลืองก็กินแม่จ้ะเพื่อนๆกินแล้วก็กัดลงสิแม่จ้ะ นี่ล่ะแม่ทิพย์ว่า บัดนี้แม่ทิพย์ก็ดักอยู่แต่ว่าก็ดักบ่ได้คือเก่าจ้ะเพื่อนๆพยายามดักอยู่บ่อยากใส่แบบว่าใส่ยาฆ่ายาหยังสิแม่จ้ะใส่วิธีการดักเอาแม่จ้ะเพื่อนๆก็แม่ทิพย์ก็บ่ฮู้กันว่าแม่ทิพย์สิเอาหยังล่อ เพราะว่าแม่ทิพย์ลองเฮ็ดไอ้เอาหยังล่อก็คือเก่าแม่จ้ะ ก็สิเอาตัวนี้ล่ะไปล่อมื้อแลงสิเฮ็ดอีก สิใส่อีกมึงใส่ตัวดักใหม่ ตัวดักนั้นแม่ทิพย์ซื้อมาแต่ไทย ซื้อมาซื้อมาสองอันเลยจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าอันนึงหาบ่พอจะจักเอาไปไว้ใส่ อันนึงอะจ้ะก็ มีอันเดียวอยู่นี่นะจ้ะดักมันก็แบบบ่พอแม่จ้ะ แนวดักอยู่นี่ใส่บ่ดีคือแนวดักบ้านเฮาจ้ะเพื่อนๆแนวดักบ้านเฮานั่นใส่ดีกว่าจ้ะ นี่แหละสิเอาตัวล่อแมลง แนวดักบ้านเฮาดี ที่เป็นเหล็กแม่จ้ะเพื่อนๆเนี่ยตัวนี้สิเอาตัวนี้ล่อแมลงจ้ะ เด็ดลงมือเมื่อกี้นี่เขากินเขากินแบบว่าเขาบาง บางบางอันก็บ่เด็ดลงเลยจ้ะก็ก็มาค่อยมาทยอยแทะแม่จ้ะเพื่อนๆนี่เห็นบ่ หรือแม่นนกหรือเปล่าแม่ทิพย์ก็บ่แน่ใจเด้อนี่เพราะว่ามีนกเข้ามามื้อนี้แม่จ้ะเพื่อนๆนี่ห้อยกินใหม่ๆอยู่แม่จ้ะ หรืออาจจะเป็นนก เพราะว่าเห็นนกเข้ามาอยู่ในนี้อยู่เนี่ยมันห้อยกินใหม่ๆเลยนี่น่ะ น่าจะเป็นนกนะเนี่ย เพราะว่า รอบก่อนเห็นแนวกินจังซี่แม่ทิพย์ก็ใช้วิธีการดักคือกันจ้ะ บัดนี้นกมาติด ไอ้รอบนี้ก็บ่บ่แน่ใจคือกันว่าจะเป็นนกหรือเป็นหนูแม่จ้ะเพื่อนๆมากินเนี่ย ก็สิใส่แนวดักคือเก่าจ้ะสิเอาแนวดักคือเก่าจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้แม่ทิพย์ก็สิเก็บซ้ำนี่จ้ะ เก็บไปซ้ำนี่เนาะจ้ะเนาะ สำหรับไปเฮ็ดกินซื่อๆจ้ะสิไปตำป่นจ้ะมื้อนี้สิไปตำป่นแล้วก็แม่ทิพย์สิไปเก็บบักพริกพริกดิบนำจ้ะไปตำป่นแม่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย กินกับผัก เอาจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์ก็สิไปก่อนจ้าขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามากำลังใจแม่ทิพย์เด้อจ้าขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเวียนเข้ามาหา จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ทิพย์นำแน่เด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจหรือเพื่อแม่ทิพย์อัพคลิปใหม่ๆลงไปก็จะได้เห็นง่ายๆจ้ะ สำหรับคลิปนี้แม่ทิพย์ไปเลยจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย